กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์กันค่ะ
ครับ ครับ
มาในคำถามแรกเลยนะคะคุณอัครพัชระนะคะ
ครับ
โอ้โห ชื่อเพราะมากนะคะ คำถามของเขาค่ะอาจารย์ก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยต้องไหว้เจ้าด้วย อยากจะไหว้เจ้าด้วยเครื่องที่เป็น
มันเกี่ยวกันไหมครับ
ธูป แอล อี ดี
ได้หมดนะไม่เป็นไรครับ
<laughs> เป็นได้ไหมคะอาจารย์ เพราะว่า
ได้ครับได้ครับไม่เกี่ยวกันเลยครับ
อันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะถือไหมคะที่ไม่ใช้ธูปจริง
ไม่ถือหรอกครับ แต่ครั้งแรกสุดขอให้ใช้ควันธูปเป็นสื่อให้ท่านบอกท่านก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ควันธูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่าให้ควันหรือกระถางธูปเนี่ยนะที่มีฝุ่นที่มีการผงเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรอยู่นอกบ้านดีกว่าถ้าห้องคุณไม่ไม่เปิดโล่งถ้าเป็นห้องแอร์นะครับบางครั้งจุดธูปบ่อยๆเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะเป็นมะเร็งได้ครับสุขภาพเราเสียืนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อ มอือฮึค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำใช้หลอด แอล อี ดี ได้
ได้ครับแต่ครั้งแรกนะฮะหรือมีพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะครับคุณจุดแล้วนะฮะควันควันธูปเนี่ยนะครับ
นะคะ ครั้งแรก อ่า ค่ะ ค่ะ
เป็นสื่อของท่านที่เราสื่อถึงท่านแล้วไปปักไว้ข้างนอกก็ได้กระถางธูปข้างนอกก็ได้หรือต้นไม้ก็ได้ครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า นะคะ ส่วนท่านนี้เนี่ยนะคะ สอบถามค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยซื้อบ้านจัดสรรนะ
ครับ
แล้วเขาที่โครงการบ้านจัดสรรเนี่ยมักจะทำเป็นลานซักล้างไว้โล่งๆ
ครับ
แคบๆ แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็อยากจะทำตรงนั้นอ่ะเอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าของเขา
ครับ
นะคะ สร้างขึ้นมาค่ะ เป็นอาจารย์อาจารย์คะ สร้างขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า สร้างมาใช้งานแบบนี้ก็ได้
ครับ พยายามทำอาคารคุณให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมให้ได้อย่าให้เว้าอย่าให้แหว่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่าให้เหมือนดาบนะเป็นตัว
ค่ะ
L ไม่เอานะครับ
อ๋อ ค่ะอะไรที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะไม่เอา
ต้องแก้ให้มัน สามเหลี่ยมไม่เอา L ก็ไม่เอานะครับ
ค่ะ อืม
สามเหลี่ยมนี่อันตรายที่สุดนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่า ไปดูต่อคุณกาแล็กซี่พิซซ่านะคะ อันนี้เขาเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะอาจารย์อยู่ติดถนนใหญ่ทำเลดีเลยนะคะแต่ปรากฏว่าที่หน้าร้านของเขา
ครับ ครับ ครับ
เป็นเหมือน อ่า ทางลงของรถไฟฟ้าคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่ามีบันไดที่เป็นบันไดไว้สำหรับพวกรถเลื่อนหรือว่ารถคนพิการลงมาค่ะ
ครับ ครับครับครับ ครับครับครับ
พาดผ่านหน้าบ้านหน้าร้านพอดีเลยแก้ยังไงดีคะ
ครับ คืออย่างนี้
ค่ะ
เอ่อรถไฟฟ้าเนี่ยที่อยู่บนหัวเราหน้าเราเนี่ยถ้าผ่านแล้วผ่านเลยโดยทั่วไปถือว่าไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไฟฟ้าถือว่าโชคลาภโชคลาภอยู่บนหัว
ค่ะ อืม
เลยไปเลยไปไม่ดี
อืม
แต่ถ้าลานไอ้ที่จอดรถของลานไฟฟ้าเนี่ยนะครับนะถือว่าโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ เป็นชานชาลาพอดีค่ะ
ลงมาครับลงมาหาเราถือว่าดีไว้ก่อนนะครับเพียงแต่บ้านคุณมีความมืด
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะตรงรถไฟฟ้าบังคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เสียหายนะฮะเพิ่มสว่างไว้นะฮะมีคนลงมาเยอะๆๆถือว่าโชคลาภ
อืม อืม อืม
นำโชคลาภมาให้ถือว่าดีแล้วอยู่ใกล้ๆรถอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าถือว่าดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ถือว่าดีเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ทางลงของรถคนเข็นคนพิการก็ถือว่าดีอยู่
ครับถือว่าดีไว้ก่อน ครับทำอาคารคุณให้สว่างสว่างครับ
ค่ะ นะคะ
นำโชคลาภมาให้แต่โชคลาภที่นำมาให้อาจจะเป็นคนพิการคือด้อยมานิดนึงนะครับ
อ่า ค่ะ อ๋อค่ะ นะคะ ก็เอาไปปรับใช้ได้ค่ะปรับให้มีแสงสว่างนะ
ครับ
จะได้มีคนเห็นเยอะๆนะคะ
หน้าอาคารเขาหน้าอาคารเขา
ค่ะ ของจะได้ขายดี
ครับไม่ใช่ลูกไม่ใช่รถไฟฟ้าผ่านแล้วผ่านเลยนี่ไม่มีโชคเลยนะครับ
ๆค่ะ อย่างน้อยมีคนลงมาก็ดี
ใช่ครับคือนำโชคลาภมาให้
อ่า ค่ะ ไปดูคุณสมุดเดินทางกันบ้างค่ะ สอบถามเรื่องการตั้งน้ำตกค่ะอาจารย์
ครับ
เกิดปีมะเสงหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกที่
ครับ
สองร้อยแปดสิบเจ็ดองศา
หน้าบ้านทิศตะวันตก
ค่ะ สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด ค่ะ
ครับสองแปดเจ็ดครับ
ค่ะ นะคะ เอ่อ ฝั่งซ้ายเนี่ย บังเอิญมีห้องน้ำของเพื่อนบ้านด้วยแต่เขาก็จะตั้งน้ำตกไว้ที่ฝั่งซ้ายเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
ครับ เวลาหันหน้าออกไปอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลัง หลังบ้านทิศตะวันออกหน้าบ้านทิศตะวันตก
ค่ะ
สองแปดเจ็ดคือทิศตะวันตกนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาหันหน้าออกไปฝั่งซ้ายมือเป็นตัววิบัติ
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะฮะตั้งน้ำก็จะเกิดความวิบัติขึ้นเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเวลาคุณตั้งน้ำให้มาฝั่งขวามือเวลาหันหน้าออกไปนะฮะฝั่งขวามือดีกว่าครับ
ขวามืออ๋อค่ะ ค่ะ แล้วห้องน้ำเพื่อนบ้านเราทำยังไงดีคะ
เราใช้ต้นไม้ปลูกบางได้ครับ
อ๋อ นะคะ ก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปนะคะ
ครับ
ไปดูที่คุณชัยวัฒน์กันบ้างนะคะ คุณชวัฒน์นะคะ คุณชวัฒน์สอบถามเข้ามาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเหมือนกันนะคะ มีบันไดทางขึ้นหน้าบ้าน
หน้าบ้านทิศตะวันตก
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วบ้านเขาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอาจารย์ ลักษณะเหมือนห้องแถวแต่คือเป็นบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีบันไดทางขึ้นแต่ว่าประตูปิดเนี่ยเหมือนห้องแถว
ครับครับ ครับเหมือนตึกแถวเหมือนตึกแถวทั่วไปครับ
อ่า เหมือนตึกแถวแล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงหลังคามันล้ำกันนิดนึง อ่า นี่นะคะอาจารย์
หลังคามัน
ค่ะ
มันล้ำกันไม่ค่อมกันใช่ไหม
อืม น่าจะล้ำกันนิดนึงนิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึงนี่คือก็ออกแบบให้มีมิติขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ อ่า นะคะ แบบนี้ ผิดปกติไหมคะ
ไม่เป็นไรมากครับ ครับไม่เป็นไรครับ
อืม
ถือว่าไม่เป็นไรไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า นะคะ จะได้สบายใจ
ครับ
ขอท่านต่อไปนะคะ คุณพงศธรนะคะ คุณพงศธรบอกว่าอยากจะตั้งศาลพระภูมิค่ะอาจารย์
ครับ
ตั้งทิศไหนดีนะคะพอดีเขามีแพลนจะปลูกบ้านนะคะ
ครับ
ปีนี้ปลูกได้เดือนไหน
ครับ
บ้านของเขาเนี่ยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศเหนือค่ะ
ครับ หน้าทิศเหนือหลังทิศใต้
ใช่ค่ะ
เอ่อทิศที่เป็นมงคลสำหรับทิศนี้ในการตั้งศาลพระภูมิคู่ตายาย
ค่ะ
ควรจะอยู่ฝั่งขวามือเวลาหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับ
อืม ค่ะ แล้วปลูกบ้านแผนปลูกบ้านปีนี้ปลูกได้เดือนไหนคะ
ไม่ทราบครับ อาจารย์ไม่บอกเลิกยามอยู่แล้วนะครับ
<laughs> อ่ะ อ๋อไม่ดูฤกษ์ยามให้นะคะ
บางครั้งการดูฮวงจุ้ยไม่ใช่ว่าดูแล้วคุณจะรวยทุกคน
อืม
บางครั้งนะฮะการดูชัยภูมิหรือบ้านคุณตามแต่อะไรก็เน่าหมดเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เสียหายหมดเลยทั้งชัยภูมิทั้งข้างนอกอ่ะไม่ไม่ดีในบ้านคุณก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับขายอย่างเดียว
อ่า
อยู่ให้ทรงตัวทรงที่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับบางครั้งแต่สุดไม่ใช่อาจารย์ทุกคนแก้ได้หมดแม้แต่ตัวผมเองนะครับตัวอาจารย์เองเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้าเจอแย่ๆก็แย่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะดีทุกืคนนะครับ
อ ม ค่ะ เจอแย่ๆนี่อาจารย์ก็เครียดเหมือนกันนะคะ เวลาออกไปดูข้างนอกเหมือนกัน
แย่เหมือนเขาก็แย่เหมือนกันนะครับเราไม่สามารถทำให้เขาดีได้
<laughs> ค่ะ
นะครับไม่ใช่ทุกคนจะดีหมด
ค่ะ อา
บางคนแย่จริงๆก็คือเสียก็มีครับ
ค่ะ และนี่แหละค่ะคือคำถามนะคะที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะคะผ่านทางแฟนเพจ
ครับ
Facebook ฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะส่งผ่าน
ครับ
inbox เข้ามาเลย สอบถามมาได้ สองคำถามนะคะไม่รับดูแปลนบ้านและไม่ดูฤกษ์นะคะอ่ะสำหรับคุณผู้ชม
ครับ ครับ การ การดูฤกษ์ยามเนี่ยนะฮะคุณแพนต้องมีวันเดือนปีเกิดของคุณอยู่อาศัยต้องมีพลังของทิศทาง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ต้องคำนวณวันดีไม่ดีมันยากมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะจะเรียนเชิญอาจารย์นะคะไปดูยังสถานที่อาคารของท่านเป็นพิเศษเลย
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม สามค่ะ
ครับครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณครับ
ลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ